สวัสดีครับผมชื่อบอยนะครับผม ก็เพิ่งสมัครเป็นสมาชิก INDEEM มาไม่นานนี้ ก็ที่ตัดสินใจเข้ามาสมัคร INDEEM นะครับเพราะว่ามี พี่ที่รู้จักกัน โพสต์หน้าเฟซนะครับก็เลยติดต่อถามนะครับชื่อพี่ไผ่นะครับ พี่พิกุลนามสกุลอะไรจำไม่ค่อยได้มั่นใจนะครับ ก็อยากมีรายได้นะครับตอนนี้เป็นพนักงานบริษัทอยู่ก็อยากมีรายได้เสริม ถ้าเกิดว่า เราทำอยู่ทุกวันทุกวันเนี่ย ถามว่าเงินเดือนเราพอไปได้ไหม ก็พอไปได้อยู่ครับประมาณสัก เกือบ 30,000แต่เราก็ยังไม่ถือว่าพอเนาะนะครับค่าใช้จ่ายก็เยอะนะครับรายจ่ายก็เยอะ ก็หาธุรกิจเสริมทำนะครับอันนี้ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งนะครับ ทำ ไม่น่าจะยากนะครับเพราะว่า เวลาถ้าเราจะลงทุนเนี่ย การจะเปิดธุรกิจธุรกิจหนึ่งอย่างน้อยๆก็ต้องมี 30,000 ขึ้นไปนะครับกว่าจะได้ ธุรกิจธุรกิจหนึ่งแถมเราจะต้องลงทุนลงแรงนะครับเวลาส่วนตัวอีกกลับมาจากงานประจำก็เหนื่อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยเลือกมา เป็นธุรกิจ INDEEM ของเรานะครับที่เราเลือกมาทำ ก็ค่อนข้างมั่นใจนะครับว่าจะทำได้ว่าแล้วก็ว่าจะทำสำเร็จนะครับ แต่ก็ต้องศึกษานะครับต้องศึกษาต้องเรียนรู้นะครับเสียสละเวลาทุกอย่างเลยนะครับเมื่อก่อนเคยเล่นเกมเดี๋ยวนี้ก็เลิกเล่นนะครับ ก็ อยากจะชวนทุกคนนะครับมาลองดูเนาะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง นะครับ วันนี้นะครับอยู่ที่หอ ว้าบ นี่นะครับเป็นที่พักนะครับเป็นห้องพัก แล้วก็นี่นะครับรถประจำตำแหน่ง นะครับรถประจำตำแหน่งนะครับ โอ้ นะครับรถประจำตำแหน่งของเรานะครับรถเราเองเนี่ยแหละนะครับตอนนี้ ยังไงดีล่ะตอนนี้ยังเป็นคันนี้อยู่นะครับอีกสักพัก น่าจะได้เปลี่ยนนะครับถ้าอยู่กับธุรกิจ INDEEM ไปเรื่อยๆยังไงก็ขอเชิญชวนนะครับก็มาลองทำด้วยกันนะครับรายละเอียดเดี๋ยวสอบถาม นะครับคนที่ส่งคลิปนี้ให้ได้เลยนะครับหรือว่าสอบถามมาทางผมก็ได้นะครับชื่อ The Boy INDEEM นะครับมาเลย ลองกันดูครับไปด้วยกันครับ วันนี้เอาเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ